ก็ถ้าเป็นไอดอลในวงการฟุตบอลก็คือเมซุตโอซิลค่ะ ติดตามโอซิลตั้งแต่ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ ก็เหมือนหลายๆคนที่แบบแฟนบอลนะคะ ที่แบบอยาก มีฟุตบอลที่แบบเป็นไอดอลสักคนอะไรเงี้ยแบบชอบเงี้ยก็ก็เลยแบบมาชอบโอซิล เพราะว่าเขาชอบจ่ายให้เพื่อน อืมอะไรประมาณเนี้ยก็เลยติดตามเขามาตลอดเข้าปีที่ห้าแล้วค่ะ ก็พอเราได้ไอดอลในวงการฟุตบอลแล้ว แล้วก็เลยอยากจะมีประสบการณ์ที่ไปเห็นเขาเตะบอลกับตาสักครั้งหนึ่ง ก็เลย รวบรวมเงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อไปดูบอลที่อังกฤษค่ะ ก็มีประสบการณ์ในการดูเกมอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลแล้วก็ไปเที่ยวพวกเอ่อ stadium ต่างๆของสโมสรนะคะ ก็มีอาร์เซนอลแล้วก็เชลซีลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คือเป็นคนที่ชอบวาดรูปอยู่แล้ววาดมาหลายปีแล้ว ก็มักจะวาดรูปโอซิลนั่นแหละค่ะ ก็พอเมื่อปลายปีที่แล้วเขาก็เอารูปเราไปแชร์ แล้วก็แบบแท็กมาที่เพจอะไรเงี้ยบอกว่าขอบคุณก็รู้สึกประทับใจเพราะว่าเราก็วาดมานานแล้วอย่างเงี้ยในที่สุดเราก็เห็นแล้วค่ะ ที่จริงมันก็ไม่เชิง guidebook อะค่ะ แต่เป็นเหมือนการเล่าประสบการณ์ที่ไปเจอมามากกว่าว่าแบบเออเราไปเจออะไรบ้าง มีพวกเออประสบการณ์การดูบอลก็ เอาเป็นว่าอ่านง่าย แล้วก็แบบเพราะมีการ์ตูนประกอบตลอด แล้วก็มีเกร็ดความรู้ต่างๆ คือเหมาะสมกับ พวกเอ่อคนที่สนใจฟุตบอล แล้วก็เริ่มดูบอลครั้งแรกๆค่ะ แต่แบบไม่ค่อยเข้าใจอะไรเท่าไหร่ ก็น่าจะได้ความรู้จากเล่มนี้ไปพอสมควรเหมือนกัน คือหลายคนอาจจะคิดว่าผู้หญิงอะดูฟุตบอลก็อาจจะดูเพราะนักบอลหล่ออะไรเงี้ย แต่คือจริงๆแล้วมันก็แค่ส่วนหนึ่ง อยากจะให้ลองเปิดใจกับผู้หญิงดูฟุตบอลดูเงี้ย มันไม่ใช่เรื่องแปลกก็แค่แบบว่า ชอบในอีก อีกมุมมองหนึ่งที่ผู้ชายอาจจะไม่รู้ที่สำคัญเนี่ยได้มิตรภาพได้เพื่อนๆเพิ่มมาเยอะมากค่ะ